สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันศุกร์ครับวันศุกร์วันศุกร์ที่ สิบสี่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีกรณีกรณีพิมพ์พิมพ์พิมพ์พิมรี่พาย พิมรี่พายไปสร้าง โรงพยาบาลสนามที่ กาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี กระแสนี้มาแรงมาก คนธรรมดาเป็นแม่ค้าขายของ มีคนบ่นว่าแพง แพง แพง แพงแต่กูซื้อ ซื้อเพราะอะไร เพราะซื้อแล้ว รายได้ที่ส่งให้พิมรี่พาย ถูกมาส่งต่อให้กับราษฎร อย่างคราวนี้ก็ไปที่กาญจนดิษฐ์ลูกเพจ วอนขอความช่วยเหลือจากพิมรี่พาย เพราะว่าเตียง เตียงไม่พอ พิมรี่พายสุดยอดมาก คือเขาไม่เอาสิ่งที่กำไรเก็บไว้เพียงลำพัง เอาไว้ใช้เพื่อเพื่อประโยชน์ส่วนตน กับนำเงินที่มีรายได้ตรงนั้น ส่งมอบส่งต่อให้กับราษฎรผ่านเตียง ไม่ว่าจะเป็นชุด พี พี อี กล้อง ซี ซี ที วี Wi-Fi ให้คนที่เข้ารักษาโควิด สิบเก้า เนี่ยได้ติดต่อกับญาติ เอาว่าเธอไม่ธรรมดา มีใครบางคนบอกไว้ว่า เอาเอาภาษีกูคืนมา อีกครั้งนะครับ เอาภาษีของกูคืนมา กูจะไปซื้อของพิมรี่พาย ไปเธอทั้งครูไปสู่ประตูสวรรค์ คืออะไร คืออะไร